สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมยามเช้านะครับนี่ครับมากู้แงบครับ กับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับ ไม่มีกบครับ <laughs> มีแต่บัวข้าวครับ ครับเดี๋ยวรับชมกันต่อครับ ไปครับท่านผู้ชมไปชมกันต่อครับนี่ครับกับบรรยากาศหมายธรรมชาติแบบนี้เลยเนาะที่ผมมาใส่ไว้ วันนี้กู้มาแล้วครับสามแงบนะครับสามบั้งนะครับ ไม่มีตัวเลยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมมาแก้มือตรงเนี้ย คราวก่อนนี้มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับเข้าอยู่นะครับตัวใหญ่ด้วย แต่ไม่รู้ว่ากบจะหมดตัวหรือยังนะครับนานี้ ตรงนี้ที่ว่าผมมาแก้มือนี่คือว่า บั้งงามันเปิดนะครับ หลุดระเบิดออกไปเลย ผมมาลองใส่แก้มือดูเนาะ เดี๋ยวลองมาชมกันครับว่ามีละมีตัวกันไหมเนาะ ครับ ดูกันครับ มีแต้มมีตัวให้ท่านผู้ชมชมไหม เนี่ยครับผมใส่ไว้ตรงนี้เนาะโอ้มีตัวครับท่านผู้ชมเนี่ยผมมาแก้มือได้สำเร็จแล้วครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวผมเอามาให้ท่านผู้ชมรับชมนะ นี่ครับไม่ตัวใหญ่หรือเปล่าเนาะเป็นกบรุ่นหรือเปล่าเนี่ยครับ นี่ครับ ปึ๊บเข้ามาครับ ดูสิครับโอ้โห ตัวใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ นี่ครับเป็นไงครับแก้มือสำเร็จครับนี่ เอาละครับเอาละครับหนึ่งแต้มนะครับกับบรรยากาศหมายธรรมชาติแบบนี้นะครับหนึ่งแต้มนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับนี่ครับ นะครับแก้มือสำเร็จนะครับนี่ครับ วันนั้นมานี่งานระเบิดออกไปเลยนะครับกับหมายบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้หนึ่งแต้มมาแล้วนะครับนี่ครับ หนึ่งแต้มนะครับ เนี่ยครับกบรุ่นๆเลยนะครับกบกำลังกบปีนี้นะครับกบกำลังไซส์กินกินสะพุงป่องเลยครับไปครับ มารับชมกันต่อว่าช่วงเช้า ผมต้องไปทำงานด้วยเนาะ ผมก็เลยรีบมาเก็บมากู้นะครับช่วงเช้า เอาครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับเดี๋ยวผมเก็บเข้ากระสอบแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ต่อเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับกับทุ่งนาบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับเนี่ยผมใส่เลาะข้างทางมาเลยนะครับจากตรงนู้นมาตรงนู้นมีแต้มหนึ่งตัวแต่ตรงนู้นสอง สอง ตัวสองสองแต้มไม่มีไอ้สอง สองที่ใส่ไอ้นั่นนะไว้นะครับสองแงบไม่มีตัวเลยนะครับทางนู้นแต่ทางนี้ครับมาดูทางนี้กัน มีตัวไหม โอ้ยมาอีกแล้วครับกบรุ่นท่านผู้ชม อีกหนึ่งแต้มนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับอีกหนึ่งแต้มครับ ถอดไม้ออกก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เนี่ยครับผมไปแก้มานะครับ กับบ้างนี้นะครับ นี่หนึ่งแต้มรุ่นๆนะครับ เนี่ยครับวันนั้นผมไปแก้นะครับ งามันเปิดครับ ตรงนี้งามันระเบิดงามันอ้า ผมก็เลยนั่นมาเนี่ยครับ หนึ่งแต้มนะครับ กบกบ ไซส์รุ่นๆนะครับ กับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ครับ กบไซส์รุ่นๆนะครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นไหมเนาะมันมืดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ ไปต่อครับท่านผู้ชมครับ ไปครับ ชมกันต่อท่านผู้ชมผมใส่ไว้ในละแวกนี้แหละครับเดี๋ยวผมเดินดูก่อนว่าไว้ตรงไหนเนาะ เนี่ยครับ ตรงนี้ หมาย ตรงนี้นะครับ น้ำมันเริ่มขอนลงมาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะกบมันก็เริ่มชักมาจะมารวมตัวกันอยู่แถวนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีแต้มมีตัวไหมครับ ตรงนี้ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวผมขอเดินลงไปก่อน เนี่ยครับ ผมใส่ไว้ตรงนี้อีกบ้างท่านผู้ชม เดี๋ยวรับชมกันครับ นะครับใส่ไว้แถวนี้แหละ ดูนะครับว่ามีแต้มมีตัวไหม ใส่ไว้ตรงช่วงไหนเนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมหาก่อนครับท่านผู้ชม ชมต่อท่านผู้ชมครับโหกว่าจะหาเจอผม ดูกันครับตรงเนี้ยผมไว้ตรงนี้ผมเอาหญ้าปิดไว้ ดูครับมีตัวไหมครับปึ๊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 บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไม่มีตัวครับ ฝาวครับบางนี้ ไปครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อนะครับ ว่ามีตัวไหม มาใส่แล้วเลาะนี่ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่าเนาะ ลองดูนะครับ ตรงนี้ผมใส่ไว้บ้างหนึ่งหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ผมเดินเลาะน้ำเข้าไปดูนะ มีตัวไหม อยู่ตรงไหนหน้า สักครู่นะครับเดี๋ยวผมหาก่อน ในนะครับ ลองดูกัน มีตัวไหม ชมกันต่อครับ จำไม่ผิดน่าจะแถวนี้นะครับ อยู่ตรงไหนนะ สักครู่นะครับท่านผู้ชม ผมหาก่อน สักครู่ครับ กู้มาแล้วครับไม่มีตัวนะครับท่านผู้ชม ฟาวครับฟาว ครับ ทิ้งนะครับเหยื่อ ได้แค่สองแต้มเองครับเดี๋ยวรอชม ตรงอื่นเนาะที่ผมใส่ไว้เดี๋ยวเอาวางเอาไว้ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม กองไว้นี่ก่อนไม่รู้กี่หลังแล้วเนาะไปชมกันต่อครับ ช่วงนี้เก็บไปแล้วสองอัน นะครับลงมาต่อครับ นี่ครับใส่ไว้ข้างในนะครับท่านผู้ชมผมใส่ไว้ข้างในนี่เนาะ ไม่รู้ว่ามีแต้มมีตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูกันนู่นอยู่ข้างในนู่นครับ ผมต้องแหวกข้าวเข้าไปก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเหยียบข้าวเขานะครับ ต้องเดินระวังระวังหน่อย ไหนครับชมกันต่อไม่รู้มีแต้มหรือเปล่านะครับอยู่ในกลางป่าข้าวคนเลยตรงนี้ ชมกันครับ โอ้มีตัวครับท่านผู้ชมข้างในแต่เป็นกบเล็กๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กี่ตัวเนี่ยตัวเดียว เนี่ยครับ นี่ครับนี่ครับตัวเดียวครับท่านผู้ชม กบรุ่นครับนี่ครับ เนี่ยครับ กบรุ่นๆนะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นะครับกบรุ่นๆนะครับนี่อยู่ตรงนี้ตัวเล็กๆนะครับชมกันต่อครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าครบหรือยังเนาะผมใส่ไว้ นะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับ อึ๊บ อ๋อท่านผู้ชมเดี๋ยวผมนับดูก่อนนะครับว่าครบหรือยังนะ ผมใส่ไว้อะ ผมก็จำไม่ได้ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครบแล้วครับสรุปว่าวันนี้ได้สามแต้มครับท่านผู้ชม สามแต้มกับไซส์มินินะครับตัวใหญ่ตัวหนึ่งกับไซส์มินินะครับกบเริ่มจะหมดแล้วเมื่อกี้เจอเจ้าของนานะครับ เจอเจ้าของนามาเขาบอกเมื่อก่อนนะกบเข้าเยอะอยู่ ได้ทีนึงก็สองสามโล แต่วันนี้ ผม ต้องเปลี่ยนหาที่ใหม่แล้วครับเพราะว่าตรงแถวนี้กบเริ่มจะหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนครับเดี๋ยวต้องไปทำงานแต่เช้าอีกเนาะนะครับ ได้ทั้งหมดสามแต้มวันนี้ก็ยังดีครับไม่ฟาว กับหมายบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับท่านผู้ชม หมายบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ครับ นะครับท้องทุ่งนาเมื่อกี้เจอเจ้าของนาเนาะเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้ที่ว่า เริ่ม เริ่มเปล่งน้ำลงใหม่ๆเนาะ เริ่มเปล่งน้ำลงใหม่ๆมาน่ะ กบข้าวดีนะครับได้ตัวใหญ่งั้นเลยสองสามโลเมื่อกี้เจอเจ้าของนานะครับผมก็มาใส่ไว้ผมไม่เจอเจ้าของนาเนาะเมื่อวาน วันนี้ก็เลยถามแกแกมาดักรอบไว้นะครับดักรอบปลา เนี่ยครับก็มาใส่นาเขานะครับก็ยังไงท่านผู้ชมทุกคนนะครับกดติดตามให้ผมด้วยเนาะ กดติดตามให้ผมด้วย ช่องบ่าวแบงค์สารคามนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับ บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับ ที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมรับชมคลิปของผมนะครับ กดติดตามผมไว้ด้วยเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับ ที่ผมเริ่มทำขึ้นมา ก็ให้กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ ผมจะนำคลิปดีๆ มาให้พี่ๆท่านผู้ชมทุกคนรับชมนะครับ กับหมายบรรยากาศธรรมชาติทั้งใส่กบใส่ปลาไหล หาปูหาปลาพาไปกินของแปลกๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ กดติดตามมาให้ด้วยครับ บ่าวแบงค์สารคามนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม